คือดอกไม้อยู่บ้านพันเลยนะคะ มึงเนี่ยตัวน้อยๆครับหมดแล้ว <laughs> ตรงนี้วิวสวยค่ะพี่น้อง บอกว่าให้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่กับบ่ใส่นะคะพี่น้อง เอ้า ทำมัน ให้จนว่าได้เปลี่ยนเสื้อออกนะคะ ทุกคน ได้เปลี่ยนเสื้อออก ใส่เสื้อตัวเก่าคือเก่านะคะ พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ทักทายทุกคนจากตุรกีนะคะ น้องอีสานงอแงขนาดเลยค่ะ พี่น้องมื้อนี้ พาอยู่บ้านมื้อเดียวนะคะ อารมณ์บ่ดีแล้วค่ะ มื้อเช้านี้มีแดดอยู่นะคะ ทุกคน ตื่นมามื้อเช้านี้มีแดดอยู่นะคะ พอตอนบ่ายออกมากะ แดดหายค่ะ แดดมาแป๊บเดียว ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง แดดมาประมาณ <laughs> 9โมง10โมง ก่อนเที่ยงแหละค่ะ พอตะหลังเที่ยงไปกะ หายไปนะคะ มีแต่ก้อนเมฆแบบนี้นะคะ ทุกคนมืดๆเมื่อวานนี้พันได้เข้าไปอัปเดตนะคะ กับเพจของสถานทูตนะคะเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่แบบว่าแต่ก่อนนี่ เคยมาแบบว่าวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็สามารถเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่าอาศัยหรือว่าวีซ่าทำงานได้นี่ก็ ตอนนี้ก็บ่ได้แล้วนะคะ ทุกคน ก็คือว่าถ้าสิทำงานก็ต้อง กลับไทยไปเฮ็ดวีซ่ามาจากไทยแล้วก็ผ่านสถานทูตจากไทยแล้วก็กรมแรงงานนะคะ
ออกมาข้างนอกนะคะ น้ำมูกไหลทันทีนะคะน้องอีซ่านะคะแต่วันนั้นก็อยากออกมาค่ะ พี่น้องอยากออกไปเล่นค่ะมื้อนี้ก็เลยพาออกไปย่างนะคะตั้งแต่บ่าย 3นะคะเมื่อวานนี่แหละค่ะ ที่พันอาจจะตอบเมนซ่านะคะ มาตอบมื้อนี้นะคะมื้อคืนนี่ก็ง่วงนอนนะคะ ทุกคนขออภัยหลาย ๆ ที่ไปหาซ่าเด้อค่ะพาออกมาข้างนอกก็ขี้มูกไหลค่ะ ทุกคนน้องอีซ่า
เด็กน้อยขี้ดื้อเด็กน้อยอยากมาตลาด เด็กน้อยอยากมา market นะคะ ทุกคน What you will buy? You will go toy market ไหม ฮะ ตัวน้อยๆครับหมดแล้ว <laughs> ให้งากงากค่ะพี่น้อง Not buy it ลูก What is it inside? Ah, it's same เหรอลูก ไม่รับมันดื้อก็ดื้อดื้อพี่น้อง
Let me look it. See? It's same.
Yeah, it's same.
Bye bye.
It's same.
Yes or no?
What?
Yes or no? I speak yes.
It's a no man did. Market ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน Market นะคะ market ทำมัม you go, you go, you choice ลูก เนี่ยค่ะก็มีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวสิกลับมาซื้อใหม่นะคะ <laughs> มีซาบะ มีแซลมอน มีกุ้งนะคะ ตู้แช่แข็งค่ะ Oh, they have same อันนี้ flower ลูก
Oh, Jerry.
คือดอกไม้อยู่บ้านพันเลยนะคะ
No, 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 no. No, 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 no.
ชีสยังมาแพงแต่พี่น้อง ชีส200กว่าเทเลนะคะ <laughs> เงิดหลาย เคยซื้อ40 50 <laughs> โอ้ อันนี้ก็เป็นพวกพิซซ่านะคะ พวกอาหารสำเร็จต่างๆค่ะ พิซซ่านะคะ You want eat pizza ไหมลูก มีปลาหมึกนำนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ เข้าสู่สภาพแบบมืดๆคือเก่าแล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งก็สิมีแดดอยู่ดอกจักมื้อสองมื้อนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ก็มักอยู่ค่ะ อากาศเย็นสบายดีค่ะ แต่ว่าเวลาออกมาข้างนอกก็เป็นห่วงลูกเนาะค่ะเนาะ ย้านลูกบ่สบายนะคะ
หลังจากออกจากมาร์เก็ตมานะคะพี่น้อง พันก็พาน้องอิซ่าไปย่างเล่นต่อนะคะ น้องอิซ่าอยากไปร้านขายของเล่นต่อค่ะ ทุกคนก็จัดไปเลยค่ะ
ได้มาข้างนอกก็ย่างนำหน้าไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ go ลูกไป Go, you walking ย่างนำหน้าไปแล้วนะคะ ก็สิออกจากบ้าน อยากออกจากบ้านแฮงค่ะพี่น้อง
Can you smell?
ฮันนี่ we go look this side ลูกไป
Honey, stop. Stop.
อันนี้ we look this side ก่อน
มาร้านขายของเล่นนะคะ แม่แทบสิบ่ต้องไปไสเลยนะคะพี่น้อง น้องอิซ่าคุ้มตลอดนะคะ บอกว่าให้แม่ยืนตรงนั้น ให้แม่ยืนตรงนี้นะคะ ให้ยืนเฝ้าเพิ่นนะคะ พี่น้อง บ่ให้ไปย่างเล่นหม่องอื่นนะคะ ของขายในร้านเพิ่นก็มีแทบทุกอย่างเลยนะคะ มีพวกแก้ว พวกจานชามนะคะ มีของเล่นนะคะ ของใช้ต่างๆในครัวเรือนนะคะ ทุกคน ก็หลากหลายค่ะ มีให้เลือกซื้อค่ะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ พอออกมาจากร้านขายของเล่นนะคะ พันเห็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ พันก็เลยพาน้องอิซ่าแวะเข้าไปนะคะ ก็เลยโทรบอกพ่อน้องอิซ่าว่าให้ซื้อให้ลูกบ่ เพราะว่าน้องอิซ่าก็ใหญ่ขึ้นนะคะพี่น้อง เสื้อผ้าอยู่บ้านก็ใส่บ่ค่อยได้นะคะ มื้อนี้ก็พาน้องอิซ่าย่างเล่นตั้งโดนนะคะ เห็นออกมาแป๊บๆเดียวนะคะ ถ่ายวิดีโอมาบักหลายเลยนะคะพี่น้อง พากันย่างเล่นเกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่บ่าย 3 จนว่าฮอด 6 โมงแลงค่ะ ไปฮอดบ้านก็คือ 6 โมงตรงเป๊ะเลยนะคะ เพราะน้องอิซ่ายืนรออยู่หน้าประตูค่ะ บ่มีกุญแจเข้าบ้านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปเด้อค่ะ